ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาทำไมดูเหมือนพี่ต้อมเขาจะ เขานิ่งๆ
นิ่งๆเหรอ
10 ปีแล้ววู้ดดี้รู้สึกว่า เขาอยากทำอะไรเขาทำ
ตามวัยไหม
ไม่รู้สิก็เลยถามพี่ไงว่าหรือว่าเขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่เขาเริ่มรู้สึกอย่างเช่นอย่างตุ๊กแกรักแป้งมากคือเป็นอะไรที่มันละเอียดเหมือนกันนะ
<laughs> ทำไวปะตามวัยด้วยไหม คือด้วยที่ว่าพอพี่เขาตัดที่บ้านเขาทำที่บ้านเราก็เห็นนั่นไปเรื่อยๆเราก็ได้ดูแบบพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ ดูหรือยังครับ
กี่รอบบอกไปเลย
พันรอบค่ะ
ในโรงหรือเปล่า
ไม่
โอ้มีแผ่นพิเศษของผู้กำกับ
ไม่ใช่ค่ะดูทั้งที่บ้านตอนที่ยังไม่เสร็จก็ดูค่ะ
นี่เขาร้องเพลงได้ด้วยเหรอครับ
เพลงในหนังค่ะ
พี่ต้อม
ฟังมาก
เขาร้องเพลงได้ด้วยเหรอครับ
ได้
เพลงอะไรคะ
น่ารักที่ร้องได้ป่ะ
อ้าวร้อง
น่ารักเอาโชว์หน่อยสิ
อ่ะยืนเดี๋ยวอ่ะมองไปทางจอ1 2 3
น่ารักเมื่อเธออยู่ไกล หวานหวานละไม นี่แหละใจของเธอ
ไงต่อ
ซ่อนใจ ฉันไม่กล้าเสนอเกรงว่าฉันจะกล้าเธอรักก่อนได้ไหม จากแค่นี้
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
เก่งจังเลยคงดูหลายรอบอะเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
หนูบอกไปแล้วไงพันรอบ
ดูคือตอนตัดเขาก็นั่ง ตอนตัดก็นั่งดูอยู่ข้างๆแหละ ดูไป
พันรอบ
สักหลังๆสักดูพ่อตัดอีกแล้วเหรอ ดูอีกแล้วเหรอ
ผมว่านี่มีแววเหมือนกันนะพี่รู้สึกว่า วู้ดดี้เวลาเซน
แวะอะไร
เด็กเข้าวงการเนี่ยเราเซนได้นี่ไม่คิดจะ
พี่ไม่ได้อยากพุชเขา
ไม่ได้ถามด้วยเหรอ
ไม่ได้อยากพุชเขาให้ว่า อยากจะทำอะไรหรืออะไรหรือเปล่าก็ถ้าชอบก็
คุณอาถามหน่อยได้ไหมถ้าคุณอาทำโฆษณาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ และอยากพาเราไปเล่นโฆษณาอย่างเงี้ย และคุณอาอยากเป็นผู้จัดการของเราได้ไหม ได้เนาะ ได้ใช่ไหมไม่ต้องขอพ่อแม่เนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราไป เล่นโฆษณากันเต็มเลยแล้วเราก็จะรวยกันสองคนไงได้ไหมแล้วเงินไม่ต้องแบ่งพ่อแม่เอาไว้เป็นทุนการศึกษา yes โอเค yes จบเลยจบเลย one two three พูดตรงๆผมจำได้ตอนเขาเข้าวงการตอนนั้นเขาเป็นเพลย์บอยมากพี่จำไม่ได้เหรอว่าคือพี่ขับรถสปอร์ตอะไรนะฮะจำได้ไหม
ค่ะ
เอาละ
BM เปิดประทุน
เบียร์ สีดำเปิด
ตอนนั้นนางเอกเป็นเชอะ
นี่มีที่มาด้วยนะคันนี้มีที่มาคันนี้มีที่มา
อะไรนะ คือ
ที่มาคือ สมัยก่อนก่อนจะขับคันนั้นพี่ขับเบนซ์ราคา 250,000 ไม่มีวิทยุ
ครับ
ไปจีบเขา หลังคาก็รั่วเพื่อนเขาบอกเฮ้ยถ้าจะไปกับเขาอ่ะมึงบอกให้เขาเปลี่ยนรถเถอะ
ครับ
เพื่อนสงสาร
เพื่อนสงสารไม่อยากให้ขึ้นรถคันนี้
กลัวต้องเข็นใช่ไหม
นี่แล้วนี่ก็ไปจับจองไปจองรถจองคันเท่าไหร่4 ล้านคันละ4 ล้านจากกูมีรถ 250,000ตกใจอ่ะรถราคา4
อืม
ล้านอ่ะ ในชีวิตเต็มที่ก็300,000น่ะนึกออกไหม
อืม อืม
4 ล้านนี่ตู่พี่ <laughs> จะบอกตู่พี่ไม่ซื้อได้ไหม บอกว่าซื้อไม่ซื้อได้ไง จองกับพาไปแล้วเสีย <laughs> ที่มาเลยต้องซื้อรถคันนั้น
แต่ถามจริงๆตอนนั้นคือรักเดียวใจเดียวไหม ก่อนแต่ง
คือเราชอบที่จะมีความสัมพันธ์กับคนที่แบบไม่ว่าเราพึงพอใจแต่ว่าเราไม่ได้ไกลไปถึงขนาดว่า
คบซ้อน
ต้องแต่งงานจะแต่งงานแต่ว่าเรามี relationship ที่สนิทสนมเกินปกติก็เป็นเรื่องทีหนึ่งตอนที่ก่อนแต่งงานเขาบอกว่า
ครับ
พี่วันนี้ไม่รู้เป็นไรอารมณ์ดีมากเลยพี่อยากจะสารภาพอะไรไหมรับได้เนี่ยตอนนี้รับได้
นี่เขาพูดแล้วพี่ตอบว่า
เขาพูดเขาบอก เราก็คิดเอ๊ะมานะเอาว่าให้พี่ก็บอกว่าตู่ ก็โอเคนะคือพี่ ให้ตู่คิดเองนะว่า
อืม
ยังไงเพราะว่าตั้งแต่พี่คบกับตู่เนี่ยพี่ มีความสัมพันธ์กับ ผู้หญิงคนอื่นอีก
เท่านั้นแหละ
นั้นแหละ เมื่อกี้มันบอกว่าเอ้ยรับได้
แต่นี่รับได้
และคุณทำอะไรต่อ
โอ้โห
โอ้โห สมมติว่ามันในหอก็จะแบบว่าในห้องก็จะแบบอาจจะมีของเขาอยู่บ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ทุกอย่างที่มีอยู่อ่ะคือกองกองกองรวมกันประตูอยู่นั่นค่ะแล้วก็เคลี้ยงทุกอย่างออกไป แต่พี่เขาก็เลยงงเอ๊ะแต่เมื่อกี้ยังบอกว่ารับได้
เมื่อกี้บอกแล้ว
แต่พอจริงๆจริงๆพอในความเป็นเราอ่ะพอถึงเวลาจริงมันก็รับไม่ได้หรอกมันก็ไม่เข้าใจแล้วตอนนั้นก็เหมือนเลิกกันไป
อืม
สักเดือน
อ๋อเลิกกันเลยเหรอ
เลิกกันเลย
เลิกกันฮะเลิกกันเลย
ถามนิดนึงเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ชายทุกคน
ครับ
ถ้า ว่าที่ภรรยาหรือภรรยาหรือแฟนถามว่า พูดความจริงมาเถอะฉันรับได้ทุกอย่างวันนี้เราควรจะทำยังไงครับ
โกหกไปเลย
อ่า
โกหกไปเลย
อ่า
ไม่มีจริงไม่มีจริงไม่มีจริงฮะคือเขารับไม่ได้หรอก
ครับ นานไหมกว่าจะกลับมา
เราก็ รู้สึกแบบ รู้สึกผิดนะฮะผมก็เลย ไปคือแต่ไม่ได้จะคืนดีนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา ก็ให้เขาเลือกแล้วล่ะเพราะว่าเราก็เป็นแบบนี้เราก็ไม่คิดอยาก จะเปลี่ยนแบบไปเป็น nice guy อะไรมากมายแบบถ้าเขารับไม่ได้ก็คือก็เราจะไปซื้อรถให้เขาคันหนึ่งวันหนึ่งก็ไปจองไปดูแล้วล่ะ เราจะเลิกกันพาไปที่บางแสนพาไปไหว้พระ <laughs> ปรากฏว่า ตอนขับรถกลับเจอนามบัตรของเซลล์ไว้ แต่เซลล์อ่ะดันเป็นชื่อ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาขึ้นเลยมึงจะซื้อรถที่ไหม เมื่อกี้ที่บอกว่า
พี่เอ๊ะหนูพูดคำขนาดนั้นเลยเหรอ
เราจะจากกันเดี๋ยวนี้แม่ง ไปเลยนะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
พังอีก คือมันไม่ คือ ผู้หญิงมันสุดท้ายก็ ทะเลาะกันแบบไม่ดีไม่พี่ก็เลยรู้สึกผิดพี่ก็เลยแบบขับรถไปหาพ่อเขาเพราะตอนก่อนคบเขาพ่อเขาคุยกันผู้ใหญ่ฝากลูกด้วยเราก็ไปคุยกับพ่อเราขับรถไปเลยนะมีเพื่อนเตือนให้มึงอย่าไป
อืม
ขับไปหาพ่อที่ชุมพรพ่อไปคุยกับพ่อกับแม่เขาอ่ะไอ้ผมขอโทษ ผมเป็นแบบนี้แต่ผมรักลูกสาวนะ
ครับ
ต้องขอโทษที่แบบว่าเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะว่าคือไม่ดีพอที่จะทำให้เขาที่จะอยู่ไปก็อะไรเงี้ยแต่ว่ารักแล้วคือมาขอโทษคือมาบอกเลิกอ่ะแต่มาบอกมาขอคำมาผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
ตอนเช้ากำลังจะกลับ คุณพ่อเขาก็โอเคไม่เป็นไรครับตอนเช้าเราสบายใจโล่งละ
อืม
จะกลับ พ่อเขามารอที่ตอนเรากลับเดี๋ยวมาคุยกันหน่อย ไปคุยในบ้านคืออย่างนี้นะ ให้เลือกสองทาง หนึ่ง ไปใช้ชีวิตอย่าง ที่คุณจะเป็น สองแต่งงานกับลูกสาวผม
อืม
เราเฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> คือลูกสาวเนี่ยยังโกรธผมอยู่นะฮะ
อืม ครับ
แล้วลูกสาว ไม่เป็นไรลูกผมอ่ะผมเคลียร์ได้
อืม
ลูกสาวผมเคลียร์ได้คุณอ่ะจะเลือกยังไง เรารู้สึกโอ้โหผู้ใหญ่พูดอย่างนี้ ลูกผู้ชาย งั้นผมเลือกแต่งงาน
ไม่แต่มีประโยคนึงที่พ่อพูดแล้วพี่บอกว่าพี่
อ๋อคือก่อนนั้นครับพ่อบอกว่า จะไปกลัวอะไรเรื่องแต่งงานอยู่ไม่ได้ก็เลิก
อืม
ให้โอกาสตัวเองให้โอกาสคนอื่นด้วย ผมก็เลยเลือกแต่งงาน
อืม
เพื่อนฝูง คือตอนทะเลาะกันเนี่ยเพื่อนเขานี่เกลียดผมหมดเลย บอกและ ไปคบ มันเลวจะสมชื่อจริงๆมัน
อย่าไปคิดว่า
คือไอ้นี่ก็ด่า กูอุตส่าห์เลือกคนหน้าตา คุณนึกว่าแม่งจะไม่มีใคร รู้งี้คุณเลือกหน้าตาดีดี
อืม
คือแต่ว่าอยู่ดีกลับมาแต่งงานทุก มัน ผมก็เลยเลือก ตอนนั้นเลือกแต่งงานนี่ก็คือรักผู้หญิงคนนี้แหละแต่ว่า ด้วยคำพูดอะที่แบบว่าเอ้ย แค่แต่งงานอยู่ไม่ได้ก็เลิกมันทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมอะมันก็เหมือนให้โอกาสตัวเราที่จะไปอีกโลกหนึ่งให้โอกาสเขาด้วยให้
อืม
ก็หลังจากนั้นก็เลยแต่งงาน
ปกติแล้ว
ภายใน
เดือนหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เราจะไม่ค่อยเห็นพี่ต้อม ออกมาพูดเรื่องของภรรยา
ใช่
นะครับพี่ตู่หรือว่าลูกก็ดี จนคนเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้ก็คง เป็นเพลย์บอยที่เขาก็คงนอนกับนางเอกเยอะมากนางเอกที่ได้หนังของเราเนี่ยเราเคยนอนด้วย
ไม่พูดได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องมองหรอกค่ะ
โห
ผมไม่ได้ถามว่าใครนะผมก็ถามว่าพี่มีหลายเรื่องไม่ใช่เหรอ
แค่ไม่
มันมีเยอะ
ถ้าเคย
คือไม่
ในอดีต
รู้แล้วหลักคำตอบคืออะไรอ่ะตอบแบบ
ผมไม่
คำถามที่สอง
คือ โอ้ย
คุณจะตอบหรือจะผ่าน
ผ่านนี่
ผ่าน
เอาผ่าน
ใครที่จะตอบมันจะหลอกกันนะพี่
ไม่ คือมันไม่ได้คือเรื่องพวกนี้พูดไม่ได้
มันก็คือ แต่ที่อยู่ผ่านคือ yes นะ
โกหกอีกนิดนึงก็ได้พี่
หรือจะโกหกไหม
ไม่เคยผมไม่เคย
โอเค
สมภารไม่กินสมภารไม่กินไก่วัด